เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Epic เซเว่น ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปต่อจากไกด์ผู้เล่นใหม่ในช่วงบททวีปที่หนึ่งแล้วก็บทส่งท้ายประวัติศาสตร์ไม่ถูกบันทึกนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้เลยแล้วเข้ามาเจอคลิปนี้ก่อนเนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าให้ไปดูคลิปแรกก่อนนะครับเพื่อความต่อเนื่องและเข้าใจง่ายเนาะโดยเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็จะเน้นส่วนสำคัญสำคัญที่มีผลในการพัฒนา ไอ ดี ต่อไปนะฮะในส่วนของด่านเนื้อเรื่องในทวีปสองเนี่ยผมจะขอไม่ลงลึกมากแล้วกันแต่ถ้ามีจุดไหนสำคัญสำคัญเดี๋ยวผมจะเน้นย้ำไว้ให้ในคลิปแล้วกันนะครับ โอเคงั้นเพื่อไม่ให้คลิปยืดยาวเกินไปนะฮะเราไปเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยแล้วกัน โดยก่อนที่เพื่อนๆจะไปลุยต่อในบทที่สองนะครับผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนทำสิ่งเหล่านี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเป็นการเตรียมตัวเพื่อให้ง่ายต่อการลุยด่านนะครับ อันดับแรกนะครับคือเคลียร์ guide quest ของเจแวนไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับจนกว่าจะถึง quest ที่ให้ไปผ่านเนื้อเรื่องทวีปสองอะไรประมาณนี้พวก quest ลงด่าน hunt ด่านหินธาตุตีบวกของลุยหลุมอเวเจียบิสหรือพวกลงเขาวงกตต่างๆเนี่ยก็ลุยให้ครบตามจำนวนให้เรียบร้อยก่อนเนาะ อันดับที่สองนะครับเปลี่ยนคลาสมอนโบลันซี่ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัว heal หลักๆที่จะเอาไปใช้ลุย พี วี อี ได้อีกหลายโหมดเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวที่เอาไปทำทีมมังกรได้ด้วยตัวนี้เนี่ยทำมายังไงก็คุ้มแน่ๆครับผมโดย quest ของมอนโมเนี่ยถ้าเพื่อนๆขี้เกียจทำ quest สามารถใช้เพชรกดผ่าน quest ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับโดยที่เต็มสุดเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดแปดร้อยเพชรเนาะแต่ถ้ามี quest ไหนที่เพื่อนๆทำผ่านไปแล้วเนี่ยก็จะใช้จำนวนเพชรลดลงในการปลด quest นะครับผมแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเปลืองเพชรโดยใช้เหตุและยังไงเพื่อนๆก็ต้องไปฟาร์มหาใบไม้แดงมาปลูกดอกม่วงในการทำ quest hunt มาปลดล็อกเจแวน secret อยู่แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าสำหรับ quest มอนโมเนี่ยทำเองจะดีกว่านะฮะ ส่วนถ้าจะใช้เพชรในการปลด quest ของตัวอื่นที่ quest มันยากเกินไปใช้เวลานานเกินไปเนี่ยก็ค่อยว่ากันเป็น quest quest เป็นตัวๆไปนะครับโดย quest ของมอนโมลันซี่เนี่ยก็จะมีให้ไปตีตัวภูตนะครับผมซึ่งด่านที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นด่านหนึ่งขีดสิบห้าในประวัติศาสตร์ไม่ถูกบันทึกนะครับผมด่านนี้จะมีจำนวนมอนตัวนี้เยอะที่สุดแล้วนะครับส่งสารเร่งปฏิกิริยาลูกแก้วสีม่วงๆอะครับผมถ้าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมีกล่องสารเร่งปฏิกิริยาก็สามารถเลือกมาได้เลยนะครับผมหรือจะไปลงเอาแต้ม เอ พี จากประวัติศาสตร์ไม่ถูกบันทึกแล้วเอาไปแลกเอาก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะและอันดับสามก็คือไปลงด่านเขาวงกตโซนแรกนะครับปราสาทไทเร็วนะฮะในด่านที่สี่ให้จบก็จะเป็นอันจบ quest เปลี่ยนคลาสมอนโบลันซี่ครับผม เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะฮะก็ให้ไปฟาร์มหิน rune ธาตุน้ำนะครับผมมาอัพ rune ให้เต็มๆด้วยนะกันนะตัวนี้ยังไงก็ได้ใช้แน่ๆครับอันดับสามที่ควรทำนะครับผมก็คือ quest รับเจแวน secret จาก challenge hunt นะครับผมควรจะทำให้เสร็จและรับเจแวนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนำไปทำทีมลง hunt มังกรและเราจะยังสามารถนำ secret ไปใช้ตีบอสผ่านเนื้อเรื่องในบางด่านที่ต้องการ damage เยอะๆด้วยนะครับผมเช่นบอสทวีปสอง stage ที่เราจะไปตีนี่แหละและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือรวบรวมดอกม่วงเอาไปอัพตัวละครขึ้นหกดาวครับผมโดยผมแนะนำให้ทำขึ้นอย่างน้อยๆสักสองตัวก่อนเลยนะครับตัวละครที่ผมแนะนำให้ทำขึ้นก่อนคือตัว damage แล้วก็ตัว heal ของเรานะครับผมตัวแรกที่ผมแนะนำให้ทำขึ้นเป็นตัว damage ก็คือ secret เจแวนก่อนเลยนะครับเพื่อเอาไว้ไปทำทีมมังกรให้เสถียรขึ้นแล้วก็เอาไปตีผ่านบอสเนื้อเรื่องนี่แหละจะเป็นตัว damage ตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ และอีกตัวก็คือมอนบอลซี่ที่เราเพิ่งไปเปลี่ยนคลาสมาเสร็จแล้วนี่แหละนะครับไว้ลงมังกรและลุยด่านเช่นเดียวกันครับผมจะได้ยืนรับ damage ได้ดีขึ้นเนาะและตัวที่สามที่ผมแนะนำให้อัพขึ้นหกดาวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆอัพตัวละครขึ้นหกดาวไปสองตัวแล้วเนี่ย quest ในการอัพขึ้นหกดาวของตัวแสงมืดที่คุณเลือกมาจาก map หนึ่งสิบนะครับผมก็จะปลดล็อกแล้วเช่นกันตัวที่สามก็คือตัวนั้นแหละทำให้ทีมสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นจบด่านได้ไวขึ้นนะครับตอนนี้ทีมลุยด่านของคุณเนี่ยก็น่าจะมีมอนโมลันซี่ยืนรับหน้าที่ tank damage แล้วก็ heal ให้ทีมนะครับยืนตัวหน้าเลยแล้วก็ตัว damage สองตัวนะครับเป็นตัวแสงมืดที่คุณเลือกมาหนึ่งตัวแล้วก็เจแวนซิเกตนะครับผมไม่งั้นก็ทีเรแสงก็ได้ถ้าคุณทำทีเรแสงขึ้นหกดาวนะ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะแล้วแต่สถานการณ์ในด่านนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นถ้าด่านไหนที่แบบไม่จำเป็นต้องยื้อกันนานมากแล้ว damage คุณพอเนี่ยคุณก็ใส่ damage ไปสามตัวเลยนะครับก็คือไอ้สามตัวนั้นแหละนะครับผมทีเรแสงซิเกตแล้วก็ตัวแสงมืดห้าดาวที่คุณเลือกมานะครับซึ่งผมแนะนำเป็นทีเนเบียนะ หรือจะเป็นตัวแท้งที่เอาไว้ใส่ออเลียสในด่านที่ต้องการการลดทอน damage ให้ทีมก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นตัวเอาไว้ลบ buff เกาะแตกอย่างอิซิเลียก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมตำแหน่งนี้คือฟรีสไตล์มากเลยขึ้นอยู่กับว่าต้องการตำแหน่งไหนไปเพิ่มในด่านนั้นๆเนาะ ด้วยทีมนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะติดปัญหาอะไรมากในการลุยด่านทวีปสองแล้วล่ะยกเว้นตอนเจอบอสใหญ่สเตสซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่อธิบายอีกทีแล้วกันนะครับ โดยในตอนนี้นะฮะก็ให้เพื่อนๆไปลุยด่านในเรื่องบทที่สองไปเรื่อยๆก่อนนะครับพอจบ map สองขีดสามเนี่ยโหมดหอ automaton ก็จะเปิดซึ่งเป็นโหมดลุยหอคอยยี่สิบห้าชั้นนะครับจะ reset ทุกๆสองสัปดาห์มีระดับความยากให้เลือกตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับห้าเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะลงระดับไหนได้ก็ตามอ่ะแนะนำว่าให้ลงให้จบชั้นยี่สิบห้าก่อนที่จะรีทุกครั้งนะครับมันเป็นที่หนึ่งที่ผมมองว่าได้ทรัพยากรคุ้มค่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจี้ดาวเพชรทองนะครับมีใบไม้มีหินตีบวกแล้วก็มีพวกโสมด้วยนะครับแนะนำว่าให้ลงให้ครบนะยี่สิบห้าชั้นหลังจากลุยไปจนจบ map สามขีดสิบเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถทำ quest รับตัวฟูเรียสได้จาก quest สายสัมพันธ์แล้วนะครับซึ่งผมแนะนำให้ทำให้เรียบร้อยก่อนที่จะลุยต่อนะฮะมันจะมี quest ใน guide quest ของเจแวนอันหนึ่งนะครับที่ให้ทำรับตัวละครฟูเรียสจาก quest อันนี้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่ทำก็ทำ quest ต่อไม่ได้นะครับแล้วฟูเรียสก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเอาไปลงทีมมังกรของเพื่อนได้นะครับผมถ้าทีมมังกรของเพื่อนยังไม่เสร็จดีหรือว่ายังต้องการปรับเปลี่ยนอะไรสักเล็กน้อยนะครับผมและยังไม่มีฟูเรียสอยู่ในทีมเนี่ยลองเอาฟูเรียสไปใส่ในทีมดูนะครับผมจะทำให้การปั้น stat ของตัวละครในทีมง่ายขึ้นมากเพราะว่าไม่จำเป็นต้อง build crit chance สูงนะครับผมซึ่งก็สามารถไปดูตามคลิปแนะนำทีมลงมังกรของผมได้เลยนะครับมีทีมฟูเรียสให้ดูอยู่นั้นอยู่แล้วนะฮะ หลังจากทำ quest ฟูเรียสแล้วก็รับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลุยด่านต่อไปเลยครับผมพอจบ map สี่ขีดสิบนะครับผมโหมดหอแห่งการฝึกตนหรือว่า Hall of Trial เนี่ยก็จะเปิดครับเป็นโหมดในการตีบอสครับรีทุกๆสองสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับผมในโหมดนี้เนี่ยคุณจะได้ทรัพยากรเอาไว้ไปแลกของประจำตัวละครครับผมไปใส่ให้ตัวละครได้เนาะแล้วก็ยังมี เอ เอฟ ที่สามารถหาแลกได้เฉพาะในโหมดนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ลุยต่อไปเรื่อยๆเลยครับผมพอจบ map แปดขีดสิบทวีปสองแล้วเนี่ย quest Connection ของทามารินก็จะปลดล็อกแล้วครับผมสุดยอดตัว sup อีกตัวหนึ่งครับผมแต่ยังไม่ต้องสนใจก็ได้ครับเพราะกว่าจะทำ quest เสร็จได้เนี่ยเราต้องจบทวีปที่สองก่อนนะครับโหมดหนังสือแห่งช่วงเวลาพิเศษถึงจะเปิดให้เราเข้าไปเล่นในเรื่องเทศกาลขนมขมๆหวานๆได้เพราะงั้นในส่วนนี้ให้ทดไว้ในใจก่อนเนาะสำหรับตัวทามาริน หลังจากนั้นก็ลุยด่านต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยระหว่างทางนี้เพื่อนๆจะมีโอกาสได้ตีสเตทบอสใหญ่ประจำ map อยู่เนาะ แต่ว่าจะยังเป็นแบบร่างปกติอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ร่างมืดนะครับผม ต้องบอกว่าบอสตัวนี้คือบอสที่ยากสำหรับมือใหม่ระดับหนึ่งเลยนะฮะ เพื่อนๆจะเจอสเตทร่างปกติในด่าน หกขีดสิบ เก้าขีดสิบ และ สิบขีดหนึ่งนะ ซึ่งใน สาม ด่านนี้อ่ะจะยังไม่ยากมากครับ เหมือนแค่สเตทมาลองเชิญทีมเราเฉยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นจะไม่ได้โหดอะไรมากขนาดนั้น เพื่อนๆจะเจอปัญหาจริงๆ คือตอน สิบขีดสิบ ตอนเจอร่างดำครับผม สเตทเป็นบอสที่ทำ damage ได้แรงมากๆนะครับ ด้วยความสามารถในการตีทะลุเกราะอะไรประมาณนี้ ถ้าตัวไม่แข็งพอนี่อาจจะยืนรับไม่ไหวเอานะครับ นอกจากนั้นทุกๆครั้งที่เขาเข้า turn เนี่ยจะทำการล้าง debuff ออกหมดหัวจากตัวเองเลย แล้วก็กาง barrier ให้ตัวเองแบบที่ไม่สามารถลบออกได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า damage คุณไม่พอจริงๆเนี่ยแทบจะลดเลือดบอสไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะกาง barrier เรื่อยๆเลยเนาะโดยตอนที่เจอกับสเตทเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ตัวที่สามารถลบ buff แล้วก็เกราะแตกได้นะครับเพื่อ burst damage ให้ได้แรงๆไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเกมยื้อเท่าไหร่นะครับผมตัวบอสจะมี cap damage อยู่นะว่าโดน damage แต่ละทีไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยๆทำ damage ให้เยอะที่สุดรีบจบเกมไวที่สุดก็จะดีมากๆเลยครับถ้าเพื่อนๆมีบริกอยู่ใน ไอ ดี เนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับเพราะบริกเป็นตัวที่สามารถลบ buff แล้วก็เกราะแตกและยังมีหักปีกทำให้บอสเข้า turn ได้ช้าลงด้วยนะครับก็ไปลงในทีมได้ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับถึงแม้ว่าบิกเนี่ยจะเป็นตัวที่เกมแจกมาฟรีและเหมาะที่จะเอามาเจอกับบอสสเตทมากๆแต่ว่าเจ้ากรรมนะครับดันต้องให้จบ map สิบขีดสิบ ของทวีปสองก่อนถึงจะสามารถปิดงานตาราง guide quest เพื่อรับตัวเข้า ไอ ดี ได้นะครับถ้าเพื่อนๆมี list เพื่อนที่ตั้งบริกให้ยืมมาใช้ได้เนี่ยก็แนะนำให้หยิบมาใช้ได้เลยนะจะทำให้ผ่านสเตทได้ง่ายขึ้นเยอะมากแต่ถ้าไม่มีก็สามารถใช้อิซิเลียทดแทนได้เหมือนกันนะครับเพราะนางก็สามารถลบ buff ได้เกราะแตกได้เช่นเดียวกันแต่อาจจะไม่ถี่เท่าบริกแค่นั้นเองเนาะโดยการเจอกันสามรอบแรกก็น่าจะไม่ยากมากขนาดนั้นนะครับคล้ายกับว่าเขาแค่มาลองเชิญมาทักทายเราเฉยๆพอผ่านเรียบร้อยเนี่ยก็ลุยยิงยาวต่อยัน map สิบขีดสิบ ได้เลยครับผมก็จะไปเจอสเตทร่างมืดนะฮะโดยการตีสเตทร่างมืดตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้ burst damage ให้สุดไปเลยนะครับผมถ้าทีมไม่แข็งพอเนี่ยผมแนะนำให้เล่นมือเอานะพยายามปิดเกมให้ไวที่สุดนะครับเพราะ damage บอสแรงมากอาจจะยืนไม่ไหวกันถ้ายื้อกันนานๆเกินไปนะครับความสามารถคล้ายๆเดิมเลยก็คือทุกครั้งที่เข้า turn นะครับเขาจะล้าง debuff ออกหมดหัวแล้วก็กาง barrier เนาะแล้วก็จะมีการคีย์ให้ตัวเองด้วยนะครับซึ่งถ้าตัวละครเราตีบอสไม่ติดคีย์นะครับตัวบอสสเตทเนี่ยก็จะเร่งเกจตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆทุกครั้งที่โดนตีไม่ติดคีย์ด้วยนะครับและตอนที่เลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอสก็จะทำการปาด ulti มาใส่เราทั้งทีมเลยนะครับซึ่ง damage แรงมากๆจริงๆซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดทีมที่ผมเอาไว้ไป auto ลงผ่านบอสให้ดูแล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีของที่พอจะปั้น stat ได้ตามนี้นะครับก็ลองปั้นทีมตามที่ผมเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะมีมอนโมลันซี่เปลี่ยนคลาสเป็นตัวแท้งยืนหน้านะครับอิซิเลียคอยลบ buff แล้วก็ก่อแตกในกรณีที่เพื่อนๆมีป่าบิกสามารถเอามาแทนอิซิเลียตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ damage อีกสองตัวครับผมซึ่งกรณีของผมจะใช้เป็นซิกเกตแล้วก็เทนิเบียมืดนะครับผม
残念ですが、これで終わりのようです。悪夢のその先へ。落ちなさい。
白く花の力。やっ。いきますよ。ほら。降伏しなさい。そして服従しなさい。終わりなき覚悟。苦しみ続けるといいわ。そこです。承知いたしました。私だって少しはお役に立ちたいのです。もう大丈夫です。満開となる花の剣よ。あちらです。優しい。ちょっと待ってください。誓いの剣よ、咲き誇れ。私と共に。終わらせないわ。あなたの痛み、私が和らげてあげましょう。痛かったですか？世界中、誓って。邪魔者は排除します。
หลังจากที่เพื่อนๆสามารถปราบบอส stage ร่างมืดแล้วก็จบบทสองเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีสี่อย่างสำคัญสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำให้ควรไปทำก่อนลุยบทสามต่อนะครับก็คือหนึ่งนะครับเปลี่ยนคลาสลาสซึ่งเป็นแท้งที่ใช้งานได้ดีมากในการเอาไปลุยด่านต่อจากนี้นะครับด้วยความสามารถ skill สองที่สามารถเกาะแตกได้แล้วก็ลากตัวที่ damage สูงสุดในทีมไปตีได้เล่นคู่กับเทนีเบียมืดนี่ดีมากเลยนะ และยังสามารถกด soul burn ลด cooldown skill สองตราบใดก็ตามที่ยังมี soul ให้กดเรื่อยๆนะครับก็จะสามารถกดได้เรื่อยๆทุก turn เลย skill สามสามารถเปิด buff โล่ให้ทีมถึกขึ้นได้นะครับผมเป็นตัวที่เหมาะมากที่จะเอาไปลุยด่านเนื้อเรื่องต่อจากนี้เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยพวกมอนในด่านมันจะถึกขึ้นมากๆแล้วก็ไม่สามารถ burst ให้ตายภายใน turn สอง turn แล้วนะครับผมโดย quest ของลาสนะครับจะให้ไปตีตัวอันโนห้าร้อยตัวนะครับด่านที่ผมแนะนำให้ไปฟาร์มตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นด่านหนึ่งขีดสิบในทวีปสองนะฮะเพราะว่ามอนทุกตัวนับเป็นอันโนหมดนะครับตีจบด่านรอบหนึ่งเนี่ยก็จะได้ quest ในการตีมอนตัวนี้ประมาณสิบกว่าตัวเลยทีเดียวนะครับ quest ที่สองให้ส่งสารเร่งปฏิกิริยาเป็นลูกบอลกลมๆนะครับที่มันมีตาตรงกลางนะเช่นเดิมครับถ้าเพื่อนๆมีกล่องเลือกสารปฏิกิริยาสีเทาอยู่ก็เลือกมาจากในนั้นหรือจะไปฟาร์ม เอ พี Point แล้วก็แลกเอาในประวัติศาสตร์ไม่ถูกบันทึกก็ได้เช่นเดียวกันและสุดท้ายก็คือหาหินธาตุระดับกลางนะครับธาตุไหนก็ได้นะครับสองร้อยเมตรจากการหินธาตุเนาะไปลงฟาร์มมาเลยครับผมแนะนำให้หาธาตุไฟเอาไว้มาอัพลาสนั่นแหละหรือถ้ามอนโมของเพื่อนยังอัพ rune ไม่เต็มก็ไปฟาร์มธาตุน้ำก็ได้นะครับก็จะเป็นอันจบ quest เปลี่ยนคลาสของลาสนะครับผม ถือว่าเป็นตัวตำแหน่งสุดท้ายในทีมที่ผมแนะนำเลยนะครับเป็นแท้งที่สามารถลดทอน damage ได้แล้วก็ลากเพื่อนทำ damage แล้วก็เกราะแตกได้ด้วยนะครับอันดับสองนะเพื่อนๆยังจำป้ายบอกทางแห่งเวลาที่ผมบอกให้เก็บไว้ก่อนได้ใช่ไหมฮะพอจบ map สิบขีดสิบทวีปสองเนี่ยโหมดหนังสือแห่งช่วงเวลาพิเศษหรือว่า Book of Memory ก็จะเปิดแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆไปเปิดเนื้อเรื่องเทศกาลขนมขมๆหวานๆเพื่อทำ quest รับทามารินมาใช้ใน ไอ ดี นะครับ อย่างที่สามก็คือทำตาราง guide quest ของเจแว่นตาราง Hero Path หนึ่งให้เสร็จเพื่อรับปาบิกมาใช้นะครับเมื่อเพื่อนๆสามารถจบ map สิบขีดสิบทวีปสองได้แล้วเนี่ยคิดว่า game mode ต่างๆในเกมก็น่าจะเปิดเกือบหมดแล้วนะครับและเพื่อนๆก็จะสามารถไปไล่เคลียร์พวก quest ต่างๆที่ติดมาก่อนหน้านี้แบบพวก game mode ยังไม่เปิดเลยมาเนี่ยก็ไปไล่เคลียร์ให้หมดให้เรียบร้อยนะครับจนจบตาราง guide quest Hero Path ที่หนึ่งนะครับผมเพื่อรับบิกเข้า ไอ ดี นะฮะถ้าเผื่อว่ายังไม่เสร็จดีหรือว่าติดพวก quest ลงฮอ trial หรือว่าบอสป้ายประกาศจับก็แนะนำว่าให้จัดทีมผ่าน quest พวกนั้นให้มันพอผ่านไปได้ก่อนนะครับยังไม่ต้องสนใจเรื่องคะแนนหรือแต้มอะไรขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าพวก quest ที่ต้องไปลุยหลุมอเวจีหรือพวกหอ Abyss เนี่ยยังไงก็ต้องหาทีมไปผ่านนะฮะซึ่งถ้าเผื่อว่าเป็นชั้นแรกๆถึงกลางๆที่เพื่อนๆถึงตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะให้ทำผ่านให้ถึงชั้นหกสิบหรือเจ็ดสิบคิดว่าด้วยตัวละครและทีมที่เพื่อนๆมีในตอนนี้ก็น่าจะผ่านได้ไม่ยากมากนักนะครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆทำสามอย่างนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยในทีมลุยด่านต่อจากนี้ของเพื่อนๆก็น่าจะมีตัว heal ยืนหน้าหนึ่งตัวอย่างมอนโมลันซี่หรือทามารินนะครับผมตัวแท้งเอาไว้ไปช่วยลดทอน damage แล้วก็เกราะแตกได้นะครับอย่างลาสเปลี่ยนคาร์ดหรือว่าปาบิกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัว damage อีกสองตัวก็เลือกเอาเลยครับผมว่าเพื่อนๆทำตัวไหนขึ้นมาใช้นะครับเทนิเบียมืดเป็นซิเกตหรือว่าจะเป็นทีเลแสงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนนี้ถ้าใครยังใช้วิวเดตมืดอยู่เนี่ยแล้วอยากได้ตัวที่แบบสามารถดูแลตัวเองได้ในการลุยด่านต่อๆไปก็แนะนำว่าเทนิเบียมืดจะมีภาษีดีกว่าในการเอาไปลุยด่านต่อจากนี้นะครับแล้วอย่างที่สี่ที่ควรไปทำนะครับหลังจากจบ สิบขีดสิบ ทวีปสองเรียบร้อยแล้วเนี่ยโรงละครแสงจันทร์ก็จะปลดล็อกนะครับผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องบท Fallen Land หรือว่าดินแดนที่ล่มสลายนะครับให้จบเพื่อรับตัวละครแสงมืดชุดที่สองมาใช้นะครับผมซึ่งจะเป็นการยืมใช้ก่อนจนกว่าจะทำ quest ปลดล็อกเสร็จเหมือนกับอันแรกเลยนะครับโดยในเรื่องในบทโรงละครแสงจันทร์เนี่ยหลังจากเพื่อนๆอ่านจบในแต่ละบทไปแล้วเพื่อนๆก็จะได้จี้ mystic เอาไว้ไปเปิดด้วยนะครับโดยตัวละครแสงมืดห้าดาวที่มีให้เลือกในชุดที่สองเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะครับก็คือลิเลียสแสงหมอเลมืดวีเวียนแสงคาวาลิกมืดเอเลนาแสงพาเวลแสงแล้วก็ไวโอมืดนะครับถ้าจะให้แนะนำตัวไหนน่าเลือกมาใช้ใน meta ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องดูในช่วงที่เพื่อนๆมาเล่นกันครับว่าตัวไหนได้รับการปรับ skill อะไรมาบ้างหรือว่าตัวไหนมีคนหยิบไปใช้ใน arena หรือว่าใช้ใน meta ตัวนั้นเยอะบ้างนะครับผม แต่ถ้าเป็นในตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยก็จะแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตัวที่น่าเลือกนะครับจะมีสี่ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือลิเลียสแสงนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะครอบคลุมไปได้ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะครับมีความสามารถในการ buff Vigor ให้ทีมแล้วก็ skill หนึ่งสามารถลากเพื่อนไปตีได้ด้วยนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าตัวลิเลียสแสงใน meta Arena หรือ อาร์ ที เอ ตอนนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาใช้เท่าไหร่นานๆเห็นทีเลยมานี้เพราะว่าโดนแย่งงานไปโดยโพลิทิสมืดนะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเท่าไหร่เนาะตัวที่สองหมอเลมืดนะครับถ้าคุณชอบเล่น พี วี พี และอยากหาตัวไปแก้พวกทีมถึกเลือดเยอะๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผมเขาสามารถเสกหลับแล้วก็เสกพิษ Venom ระเบิดพิษลด max เลือดให้อีกฝั่งได้แรงมากๆด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็สามารถเปิด buff ให้เพื่อนในทีมอ่ะตีติดพิษ Venom ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวที่ดีที่สุดใน pool นี้เลยนะถ้าจะเน้น พี วี พี สำหรับหมอเลมืด ตัวที่ สาม คาวาลิกมืดนะครับ เป็นตัวที่สามารถล้าง debuff แล้วก็ buff ดาบ buff immune ให้ทั้งทีมได้นะครับ เหมาะเอาไว้ไปแก้ทีมสถานะครับผม แล้วหลังๆมาเนี่ยยังนิยมบิวไปเป็นตัวทำ damage กันด้วยนะครับสำหรับคาวาลิกมืดตัวนี้ ตัวที่สี่นะฮะวิเวียนแสงเป็นตัว damage ที่มีลด damage ให้ตัวเองเยอะมากนะครับ แล้วก็จะไม่ติด debuff อะไรตราบใดที่นางยังมีเกจโฟกัสเกิน สาม ขึ้นไปนะฮะ เหมาะที่จะเอาไป pick counter พวกทีมสายสถานะในยุคนี้เพราะนางจะไม่ติดสถานะอะไรเลยไง แต่ตัวที่ต้องระวังนะครับเวลา pick ไปก็คือพวกตัวลดเกจโฟกัสได้อย่างโพลิทิสมืดหรือว่าโซลิทาเลียนะฮะ แล้วก็ยังมีตัวที่ทำ damage แบบไม่สนการลดทอน damage อย่างคารินแสงด้วยที่ต้องระวังนะครับสี่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าเลือกนะครับ ส่วนอีก สาม ตัวที่เหลือเนี่ยบางตัวก็ใช้งานยากเกินไป บางตัวเนี่ยก็เฉพาะทางเกินไปเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมี สี่ ตัวที่ว่ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และอยากจะไปเลือกตัวอื่นเพื่อที่จะเอาไว้มาใช้งานเนี่ย ก็จะอธิบายให้สั้นๆตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับไวโอมืดเป็นตัวสายหลบนะครับที่ทำ damage เป้าเดี่ยวแรงมากๆนะครับผม ถ้าจะหยิบไปใช้เนี่ยแนะนำว่าอย่าหยิบไปเจอพวกตีแม่นๆ อย่างซาฮัก เชลเทีย อิเซเลียมืด แล้วก็คารินแสงเป็นพอนะครับผม เอเลนาแสงนะครับตัวสำหรับทีม cleave ที่เอาไว้ไปกันการโดนเคาน์เตอร์นะครับเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาใช้เท่าไหร่นอกจากว่าเป็นทีม cleave จ๋าๆแล้วไม่อยากโดนเคาน์เตอร์จริงๆอะนะแต่หลังจากการปรับ skill มาของป่ามอสก็เรียกได้ว่าทำให้นางตกงานไปเลยนะครับและตัวสุดท้ายพาเวลแสงนะครับเป็นตัวทำ damage ทีม cleave อีกตัวนะฮะซึ่งเป็นตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำให้หยิบนะเพราะว่าเป็นตัวที่โดนดักเยอะมากๆใน meta ตอนนี้นะฮะโดนดักเกจแดงจากโพลิทิสมืดนะครับแล้วก็จะมีเอวิล่าอีกตัวหนึ่งแล้วก็ยังโดนดักการดันเกจจากยูฟิเน่มืดด้วยนะครับทำให้หยิบเอามาใช้งานได้ยากมากๆในยุคนี้นะครับและนั่นก็คือสรุปทั้งหมดที่คุณควรรู้เกี่ยวกับการลุยทวีปบทที่สองแล้วก็การเตรียมตัวก่อนที่จะไปลุยบทที่สามนะครับซึ่งหลังจากนี้ในส่วนของบทเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะไม่มีอะไรที่ให้โฟกัสมากแล้วนะครับผมนอกจากบอสบาง map ที่มันมี mechanic ที่ต้องจัดทีมไปตีโดยเฉพาะจริงๆส่วนโหมดการเล่นต่างๆในเกมเนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นมาถึงจุดนี้ก็น่าจะปลดล็อกไปเกือบจะหมดแล้วนะครับผมจะมีที่ยังไม่ปลดก็น่าจะเป็นส่วนของในโหมดรอยร้าวหรือโหมด Rift นะครับซึ่งจะปลดในตอนที่ rank ไอ ดี ของเพื่อนๆถึงเลเวลหกสิบแล้วนะครับน่าจะเป็นโหมดสุดท้ายที่เพื่อนๆปลดกัน ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะทยอยทยอยทำคลิปแนะนำทีมตีบอสในแต่ละด่านแล้วก็พวกระบบเกมอื่นๆมาเสริมให้แล้วกันนะครับแต่ในส่วนของไกด์มือใหม่เนี่ยคิดว่าสองคลิปที่ทำมาก็น่าจะทำให้เพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่ได้เข้าใจระบบเกมโดยรวมแล้วก็มีทีมที่พร้อมสำหรับลุยด่านต่อๆไปได้อย่างครบครันแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาแนวทางในการเล่นเกมนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบายจ้า